ฝีมือคนไทยนะคะคุณผู้ชมที่นำขยะพลาสติกค่ะมารีไซเคิลให้กลายมาเป็นเสื้อเกราะที่สามารถกันกระสุนได้จริงนะคะไปดูกันสักหน่อยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือเสื้อเกราะกันกระสุนนะคะที่อาจจะดูแปลกตานะคะเพราะว่ามาในรูปแบบของถุงผ้าลายไทย นี่เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นโดยบุคลากรของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.พนิดาจงสุขสมสกุลนะคะ โดยรองศาสตราจารย์ดร.พนิดานี่นะคะก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ในการดำเนินโครงการวิจัยเรื่อง การมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นวัตกรรมสังคมจากขยะพลาสติกในชุมชนภาคเหนือตอนล่างประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งทางคณะนักวิจัยนะคะก็มีแนวคิดตรงกันนะคะว่าควรนำเอาขยะเหลือใช้อะค่ะคุณผู้ชมกลับมาทำให้เกิดประโยชน์และสร้างรายได้ให้ชุมชน โดยได้โจทย์ตั้งต้นมาจากชุมชนนั่นก็คือทหารค่ะพี่ๆทหารนี่แหละค่ะเพราะว่าพื้นที่โดยรอบของชุมชนเนี่ยเป็นกองพลพัฒนาที่ 3 ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะสำหรับนวัตกรรมเสื้อเกราะกันกระสุนจากขยะพลาสติกเนี่ยเขาใช้ขยะอะไรมาทำบ้างนะ มีนี่เลยที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมเป็นโคมไฟหน้ารถยนต์นะเมื่อสักครู่เนี้ยแล้วก็มีรองเท้ายาง แล้วก็มีถุงพลาสติกจากการฟอกไต
เตรียมจัดการกับขยะพลาสติก
รวมไปถึงขยะจากท้องทะเลนะคะก็นำมารวมกับผ้าทอมือภูมิปัญญาของกลุ่มแม่บ้านจากจังหวัดสุโขทัยค่ะก็ออกมาเป็นเกราะกันกระสุนชั้นในนั่นเอง แล้วก็เย็บปิดใส่ถุงนะคะที่ทำมาจากผ้าทอมือของชาวบ้านที่มีลวดลายสวยงามนะแล้วก็ออกมาเป็นนวัตกรรมเสื้อเกราะจากขยะพลาสติกที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงค่ะ ต้นทุนในการผลิตนะเพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม หากนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยก็จะมีราคาแพงกว่า 3-5 เท่าตัวเลยทีเดียว ทั้งนี้นายอเนกบำรุงกิจนะคะท่านนี้เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนส่งมอบนวัตกรรมเสื้อเกราะให้กับกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ โดยมีพลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นผู้รับมอบบนเวทีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีการทดสอบการยิงเกราะกันกระสุนจากขยะพลาสติกด้วยนะคุณผู้ชมนี่เลยอยู่ระหว่างการทดสอบกันนะด้วยอาวุธปืนขนาด 9 มม. และ 11 มม. นะคะโดยทหารจากค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ทดสอบไปแล้วนะทีนี้เรามาดูผลการทดสอบกันสักหน่อย ผลการทดสอบเนี่ยก็พบว่าเกราะกันกระสุนจากขยะพลาสติกเนี่ยสามารถป้องกันการทะลุทะลวงของกระสุนปืนทั้งสองขนาดได้เป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็น9 มม หรือ 11 มม ก็ป้องกันได้ ทีนี้ทางด้านพลตรีประสานแสงสิริรักษ์นะคะ รองแม่ทัพภาคที่3เนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยนะคะที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในงานวิจัยนวัตกรรมเสื้อเกราะกันกระสุนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ให้กับกำลังพลของกองทัพได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเสื้อเกราะดังกล่าวเนี่ยมีคุณสมบัตินะคุณผู้ชมคือเบาอะเบา แล้วก็ป้องกันกระสุนจากปืนพกสั้นได้ แล้วก็เตรียมนำไปมอบให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามบริเวณแนวชายแดนต่อไปนะคะเพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ่ะนี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของนวัตกรรมฝีมือคนไทย การนำขยะพลาสติกมารีไซเคิลเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนใช้งานได้จริงค่ะ